ครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องอายุความนะครับทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้นะผมอาจจะพูดเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้วนะครับในช่วงที่ผมจัดไลฟ์นะจะมีคำถามนะครับแล้วก็จะมีคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนที่ไลน์คำถามเข้ามาหาผมนะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ได้จ่ายหนี้มาประมาณ6ปีแล้วนะวันนี้นะครับมีเจ้าหนี้บอกว่าถ้าไม่จ่ายจะฟ้อง จะทำยังไงดีไม่มีเงินจ่ายหนี้เขานะผมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ได้จ่ายหนี้มา6ปีแล้วเนี่ยอายุความมันน่าจะขาดไปแล้วหรือเปล่านะครับเขาก็เลยบอกว่าคืออะไรนะบอกว่าอายุความเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือเปล่าบอกใช่ถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยอายุความมันแค่2ปีถ้าเขาไม่ฟ้องคุณภายใน2ปีเนี่ยเขาจะไม่มีสิทธิทางศาลนะความหมายคือเขาจะฟ้องคุณไม่ได้ถ้าคุณไปสู้ในศาลเนี่ยเขายกฟ้องทันทีเลยนะ คือกรณีของคุณเนี่ยไม่ได้จ่ายหนี้มา6ปีแล้วเนี่ยแล้วเขามาฟ้องเนี่ย นะยกฟ้องทันทีเลยนะเขาก็เลยแบบงงนะนี่ผมก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าอายุความคืออะไรนะต้องบอกสรุปง่ายๆก่อนที่ใครจะเขาเรียกว่าฟังอะไรกันยาวๆไม่ได้อายุความคือสิทธิที่เจ้าหนี้นะครับเขาสามารถฟ้องลูกหนี้นะครับเพื่อใช้สิทธิทางศาลทำไมต้องใช้สิทธิทางศาล ถ้าคุณฟ้องลูกหนี้แล้วนะถ้าเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้แล้วแล้วศาลพิพากษา นะก็สามารถใช้คำพิพากษานั้นเป็นบังคับคดียึดทรัพย์อายัดทรัพย์ต่อได้อายัดเงินเดือนอายัดบัญชีอะไรได้หมดแต่ถ้าเกิดคุณไม่ฟ้องอ่ะคุณเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์มายึดอะไรคุณโดยพลการทำไม่ได้นะครับ เจ้าหนี้ต้องฟ้องเราก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องใช้สิทธิทางศาลคือเขาต้องฟ้องเรา แต่ถ้าเกิดเขาฟ้องไม่ทันอายุความอ่ะเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ก็ซวยนะถ้าเกิดโดนยกฟ้องอ่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุความในหนี้แต่ละประเภทเนี่ย3ประเภทเนี่ยมีดังนี้นะครับอายุความ2ปีเนี่ยนะครับคือบัตรเครดิตอายุความ5ปีคือสินเชื่อบุคคลหรือสินเชื่อบ้านที่จ่ายกันเป็นงวดๆนะครับอายุความ10ปีคือบัตรกดเงินสดหรือว่าวงเงิน OD นะครับอ่ะทีนี้ต้องมาบอกกันก่อนว่า3ประเภทนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับว่าอะไรเป็นยังไงนะอย่างที่บอกว่า หลายคนที่บอกว่าอายุความขาดอายุความขาดแล้วถ้าเกิดกรณีแบบเนี้ยนะลูกค้าผมคนเนี้ยไม่ใช่ลูกค้าสิคนที่ไลน์มาหาผมเนี่ยว่าไม่ได้จ่ายหนี้มา6ปีนะอยู่ดีมันมาฟ้องนะแล้วถ้าเกิดเขาไปฟ้องจริงอ่ะ อายุความมันขาดแล้วอ่ะ ทำไมผู้พิพากษา เขาไม่บอกว่าเฮ้ยอายุความหมดแล้วไม่ต้องฟ้อง <laughs> อย่างเงี้ย ทำไมผู้พิพากษาเขาไม่ช่วย นะบอกได้เลยว่าผู้พิพากษาเขาไม่ช่วยอยู่แล้ว เขาอยู่เฉยๆเขาคือพูดง่ายๆเขาไปเอนฝั่งลูกหนี้ก็ไม่ได้บอกเฮ้ยเขาไม่ได้นะคุณหมดอายุความไม่ได้ ถ้าลูกหนี้ไม่ไปสู้นะถ้าลูกหนี้ไม่ไปสู้อันเนี้ยเขาก็พิพากษาตามฟ้องนะสมมตินะฮะสมมติว่าคุณเนี่ยนะเป็นลูกหนี้นะรายเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับไม่ได้จ่ายมา6ปีแล้วนะอายุความขาดตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วนะแล้วคุณไม่ไปศาล ศาลพิพากษาตามฟ้องสมมติคุณเป็นหนี้เขาอยู่ 150,000 นะไม่จ่ายมา6 ปีฟ้องเอาเป็นหนี้อยู่ 150,000 นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บไม่ไปศาล นะศาลพิพากษาตามฟ้องซวยเลยนะแทนที่จะหมดอายุความกลับกลายว่าต้องเป็นหนี้แล้วทั้งดอกทั้งต้นแม่งบานตะไทย นะแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วว่าเฮ้ยมันขาดอายุความเราไปสู้ นะครับไปสู้เลยนะฮะไปสู้เลยสู้ยังไงนะครับมา ติดต่อบริษัทผมได้นะครับก็บริษัทผมนะครับที่เบอร์ติดต่อนะครับ 0656264545 นะผมเขียนคำให้การให้กับลูกค้าไป10 กว่ารายนะในรอบ 5-6 เดือนที่ผ่านมายกฟ้องหมดไม่ได้ว่าผมเก่งนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าบางเคสเนี่ย ก็มีการสู้กันในข้อกฎหมายเหมือนกันเพราะว่าบางกรณีเนี่ยมันมีการปรับโครงสร้างหนี้ในระหว่างทางเนี่ยแต่เอาเป็นว่าไอ้ตรง detail เนี่ยยังไม่พูดถึงตรงนั้นแล้วกันเอาในหลักๆให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะคือถ้าเรามั่นใจว่าอายุความมันขาดแล้วเนี่ยนะมาจ้างทนายให้เขียนคำให้การไม่ต้องจ้างบริษัทผมก็ได้จ้างทนายคนอื่นก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดใครมั่นใจบริษัทผมก็ติดต่อได้นะครับเบอร์ 0656264545 นะครับเราเขียนคำให้การให้นะอันนี้คือกรณีที่เขาเรียกว่าอายุความขาดแล้วนะอย่างที่หลายคนบอกเอ้าแล้วถ้าเอาอีกนิดนึงนะผมมีเสริมนิดนึงสมมุติว่า คนไหนที่อายุความขาด แล้วไม่ไปศาลก็โดนพิพากษาที่ผมบอกแต่ถ้าใครอายุความขาดแล้วไปศาลแล้วไม่รู้ว่าอายุความขาด แล้วเจ้าหนี้มันบังคับให้คุณเซ็นยอมคุณเซ็นไปนี่ก็ซวยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนรู้ดีๆนะเพราะฉะนั้นต้องฟังคลิปนี้ให้จบ นะต้องฟังคลิปนี้ให้จบ อ่ะหลายคนสงสัยว่านะครับ แล้วทำไมเจ้าหนี้ถึงปล่อยให้คดีมันขาดอายุความได้ล่ะ ทำไมไม่ฟ้องก่อนนะครับบอกเลยนะครับว่าตอนนี้คดีขาดอายุความเยอะมากนะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคดีขาดอายุความส่วนใหญ่คือ 90% จะเป็นคดีบัตรเครดิต นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคดีบัตรเครดิตเนี่ยหนี้บัตรเครดิตเนี่ยอายุความมันแค่2ปีแล้วก็หนี้บัตรเครดิตเนี่ยมันเป็นหนี้เสียจำนวนมากนะครับแล้วก็หนี้บัตรเจ้าหนี้บัตรเครดิตเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะขายหนี้มา ให้กับพวกบริษัทบริหารสินทรัพย์ทั้งหลายนะ ทีเนี้ยนึกภาพออกไหมสมมุติว่าคุณไม่จ่ายบัตรเครดิต3เดือนแรกเจ้าหนี้ก็ตามจิ๊กจิ๊กเลยตามติดเลยโทรยิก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 นะโทรหาคุณอ้าวไม่รับสายบ้างนู่นนี่นั่นผ่านไป5เดือน6เดือน7เดือน8เดือนค่อยขายหนี้ไปให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือบริษัททวงหนี้บริษัทไหนมันดูอายุความใกล้ขาดมันก็ฟ้องแต่ว่าบางทีเนี่ยธนาคารหรือเจ้าหนี้เนี่ยขายหนี้ให้เขาจนเกือบหมดอายุความแล้วขายไปตอนแบบลูกค้าไม่จ่ายมาประมาณปีกว่าแล้วนะไอ้บริษัท AMC รับหนี้มานะบริษัททวงหนี้รับหนี้มาก็ทำไม่ทันฟ้องไม่ทันอายุความขาดกว่า 90% ที่อายุความขาดส่วนใหญ่จะเป็นคดีบัตรเครดิตนะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะครับฟ้องกันไม่ค่อยทันเพราะว่าหนี้มันเยอะนะฟ้องไม่ทันจริงๆแล้วก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเองเนี่ยบริษัทผมเองเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเขียนคำให้การลูกค้าหลุดไปหลายรายนะครับมีบริษัทใหญ่ๆไม่บอกชื่อดีกว่า <laughs> ยกฟ้องวันนั้นไปลูกค้าบอกว่ามีโดนยกฟ้องพร้อมๆกันเนี่ยประมาณ 7-8 คน <laughs> ไม่รู้ฟ้องกี่คนนะได้ยกฟ้องกันไป 7-8 คนแต่ว่าคือเขากำลังจะบอกว่าหนี้ส่วนใหญ่ที่บริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยซื้อมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะซื้อมาไม่เกิน 15% ของมูลหนี้ แล้วก็ผมว่าในกองลูกหนี้เนี่ยใน100คนที่เป็นลูกหนี้เนี่ยรับซื้อมาเนี่ยนะประมาณผมว่าประมาณ 20-30% น่ะ ใกล้หมดอายุความแล้ว นะแต่คือเขาอะเจ้าหนี้อะเขาไม่สนใจเพราะว่าบางทีลูกหนี้ไม่รู้ไงขาดอายุความไม่รู้อะฟ้องไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดลูกหนี้ไม่ไปก็ลักไก่ไปเลย ตามน้ำไปเลยเพราะว่าศาลเขาก็ไม่ยกให้อยู่แล้วถ้าไม่ไปสู้นะถ้าลูกหนี้ไม่ไปสู้ศาลเขาก็พิพากษาตามฟ้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายกับหลายๆคนนะฮะที่ไม่รู้แล้วเขาไม่ไปสู้ไม่เขียนคำให้การทีนี้หลายคนบอกว่าเอ้าถ้าเราจะสู้อายุความ2ปีบัตรเครดิต5ปีสินเชื่อบุคคล5ปีผมให้หลักงี้ถ้าอายุความ5ปีคือเป็นหนี้ที่จ่ายเป็นงวดๆนะหนี้ที่จ่ายเป็นงวดๆมีอะไรบ้างอ่ะหนี้บ้านหนี้รถหนี้สินเชื่อบุคคลถูกไหม personal loan อันนี้อายุความ5ปีอายุความ10ปีคือบัตรกดเงินสด หรือและวงเงิน OD อันนี้อายุความ10ปี ทีนี้ถามหลายคนถามว่าอายุความ2ปี5ปี10ปีคืออะไรนะคืออย่างนี้ครับอย่างบัตรเครดิตเนี่ยนะเวลาคุณได้รับการแจ้งหนี้คุณต้องชำระหนี้บัตรเครดิตขั้นต่ำทุกวันที่5สมมติเนี่ยวันนี้เป็นวันที่5แล้วคุณไม่จ่ายนะคุณไม่จ่ายตั้งแต่วันที่5วันนี้เป็นต้นไปนั่นแหละอายุความเกิดแล้ว1วันแล้วพอวันที่6ก็อายุความ1วันแล้ว นะนับไป2ปีนะนับไป2ปีถ้าคุณไม่จ่ายวันที่5ไปอีก2ปีนะเพราะคุณต้องจ่ายวันที่5คุณไม่จ่ายไปอีก2ปีนะครับเขามาฟ้องเลย2ปีไป5วัน10วันก็ขาดอายุความนะและหลายคนบอกว่าจำไม่ได้ว่าจ่ายไปเมื่อไหร่ นะ ผมแนะนำว่าอย่างนี้ไปเช็คเครดิตบูโรดูนะครับเพราะในเครดิตบูโรจะระบุไว้เลยว่าคุณชำระหนี้ครั้งสุดท้ายไปเมื่อไหร่ นะครับคุณจะรู้ทันทีว่าขาดอายุความแล้วหรือยังแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับเครดิตบูโรเนี่ยเขาจะบอกว่าวันสุดท้ายที่คุณชำระหนี้แต่อายุความเนี่ยเขาจะนับจากวันที่คุณชำระหนี้ครั้งสุดท้ายวันที่เขาให้คุณชำระหนี้ครั้งสุดท้ายแล้วคุณไม่ชำระนั่นแหละแต่สมมุติว่าคุณชำระหนี้ครั้งสุดท้ายวันที่10เดือนตุลานะครับแต่เขาให้คุณชำระหนี้ทุกวันที่10ของทุกเดือน แปลว่าวันที่10ตุลาคุณจ่ายไปแล้วถูกไหมแต่ว่าวันที่10ของเดือนพฤศจิกาคุณยังไม่จ่ายนั่นแหละอายุความนับตั้งแต่ตอนนั้นนะครับคือวันที่10เดือนพฤศจิกานะ2ปีนะครับนี่คืออายุความบัตรเครดิตนะอย่างที่ผมบอกนะครับใครไม่รู้ว่าจะต้องนับอะไรยังไงจำไม่ได้จะจ่ายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ไปเช็คเครดิตบูโรดูมันมีเขียนไว้เลยนะครับว่าหนี้นี้คุณชำระครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ต้องบอกว่าถ้านะครับหลายคนบอกว่าถ้าเจ้าหนี้มันเอาเงินไปหยอดจ่ายหนี้แทนเราล่ะเพื่อให้อายุความมันไม่ขาดอ่ะเราจะทำยังไงเช่นเจ้าหนี้มันซื้อหนี้มาแล้วมันดูว่าเฮ้ยไอ้หนี้ของไอ้หนี้มันจะหมดอายุความแล้วนี่หว่าเหลือแค่2เดือนเอาเงินไปจ่ายแทนมันสัก200เว้ย <laughs> นะอายุความมันจะได้ไม่ขาดจะได้ฟ้องได้ผมว่าอาจจะไม่น่าจะมีเจ้าหนี้รายไหนบ้าบอคอแตกขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเป็นผมนะผมรู้อยู่แล้วผมไม่ได้จ่ายอ่ะแล้วบังเอิญมันบอกว่ามีผมได้จ่ายหนี้ไปเมื่อเดือน2เดือนที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะฟ้องเนี่ยผมเอาตายเลยนะผมจะถามว่าขอดูหลักฐานหน่อยว่าไอ้เงินที่ไปจ่ายเนี่ยไปจ่ายจากธนาคารอะไรเป็นเงินโอนหรือเป็นเงินใส่เคาน์เตอร์เป็นเงินโอนหรือโอนที่เคาน์เตอร์ถ้าที่เคาน์เตอร์เนี่ยขอดูใบ pay in หน่อยได้ไหมสาวลึกเลยนะครับถ้าเป็นการหยอดเงินจ่ายเองโดยเจ้าหนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งโดนแน่นะครับโดนแน่นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้เขาไม่กล้าทำหรอกนะถ้าไปเจอลูกหนี้ที่แบบเขี้ยวๆนะเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ไม่กล้าทำแต่เจ้าหนี้เขาจะทำด้วยวิธีการอะไรครับเขาจะหลอกลูกหนี้ บอกว่าสมมติคุณเนี่ยคดีใกล้หมดอายุความแล้วเขาจะบอกว่าเนี่ยจ่ายมาก่อนนะ200 500เลี้ยงระบบเลี้ยงสัญญาเลี้ยงบัญชีบ้าบอคำพูดของมันอ่ะไม่งั้นจะส่งเรื่องดำเนินคดีแล้วนะ ลูกค้าก็กลัวดิจ่ายไปก่อน500ปุ๊บอายุความ ไม่ขาดทันทีเลยนะคือต่ออายุให้มันทันทีเลยนะคือพูดง่ายคือคุณไม่จ่ายมาแล้ว22ปีคือ24เดือนใช่ไหมคุณไม่จ่ายมาแล้ว22เดือนแต่ด้านทะลึ่งไปเจอมันหลอกเดือนที่23ดันเอาเงินไปจ่าย500ให้มันอายุความก็นับใหม่หมดเลยนะก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเนี่ยนะครับที่โดนเราคิดว่าเอ้ยเรามันก้ำกึ่งว่ะแม่งอายุความมันขาดยังวะแล้วเขาโทรมาขู่แบบนี้คุณไม่ต้องกังวลอย่าเพิ่งจ่ายนะผมบอกเอ้ยคุณไปเช็คเครดิตบูโรดูก่อนนะครับเช็คเครดิตบูโรดูก่อนว่าอายุความขาดหรือยังนะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะเพราะนั้นอย่าพลาดหลายคนอย่าพลาดนะ ทีนี้มาดูกันว่าที่เมื่อกี้ผมบอกว่าอายุความ2ปีเนี่ยนะครับมันแตกต่างอะไรกันยังไง ไล่เรียงกันไปเลยนะครับ2ปี5ปี10ปีนะ2ปีคือบัตรเครดิตนะรู้อยู่แล้วนะ2ปีคือหนี้บัตรเครดิต5ปี5ปีคือหนี้ที่ชำระคืนเป็นงวดงวดงวดละเท่าๆกันนะอันนี้คือหนี้บ้านสินเชื่อบุคคลนะครับแล้วก็บัตรผ่อนสินค้านะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยหนี้บ้านเนี่ยไม่ค่อยหมดอายุความหรอก <laughs> เพราะว่ามันตามประกบอยู่แล้วนะแต่สินเชื่อบุคคลเนี่ยกับบัตรผ่อนสินค้าเนี่ยมักจะหลุดถ้าจะหลุดนะอันนี้คืออายุความ5ปีแต่ส่วนใหญ่อะหลุดจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบัตรเครดิตอายุความ2ปีอันที่3คืออายุความ10ปีไปคนโอ้โหอายุความ10ปีคงไม่หลุดหรอกวะไม่ค่อยหลุดหรอกครับอายุความ10ปีไงมันฟ้องก่อนอยู่แล้วแหละอายุความ10ปีคืออะไรบัตรกดเงินสดนะถ้านึกออกก็ Citi Ready Credit Speedy Cash อะไรพวกนี้นะอันนี้เป็นบัตรกดเงินสดอะนะอันนี้อายุความ10ปีวงเงิน OD ก็อายุความ10ปีเหมือนกันแล้วหลายคนจะถามต่อว่าอ้าวแล้วบัตรผ่อนสินค้าบางอันที่มันไปผ่อนสินค้าแล้วมันกดเงินสดได้ล่ะถือว่าอายุความ5ปีหรือ10ปีอันนี้ผมถามทนายฝั่งเจ้าหนี้มาแล้วนะครับทนายฝั่งเจ้าหนี้ซึ่งรู้จักกันบอกว่าถ้าเป็นบัตรผ่อนสินค้าแล้วเป็นบัตรกดเงินสดด้วยอันนี้อายุความ5ปีนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เขาเรียกว่าอายุความถ้าเจ้าหนี้ ฟ้องเราไม่ได้ไม่ทันนะครับก็อายุความขาดนะหมดสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิทางศาลแต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลก็ยังตอบต้องขอสรุปว่าอย่างนี้ครับถึงแม้อายุความจะขาดเขาฟ้องเราเราไปเขียนคำให้การสู้ศาลยกฟ้องหรือศาลให้เขาถอนฟ้องไปแต่เราก็ยังเป็นลูกหนี้เขาอยู่นะครับหนี้ไม่ได้หมดไปนะและหนี้ในเครดิตบูโรบางทีก็ยังขึ้นอยู่นะนึกภาพออกไหมไม่ใช่อายุความขาดแล้วเช็คเครดิตบูโรเฮ้ยทำไมเครดิตบูโรมันยังขึ้นหนี้อยู่คุณต้องเข้าใจนะอายุความขาดคือเขาใช้สิทธิทางศาลไม่ได้เท่านั้น หนี้คุณก็ยังอยู่กับเขา นะแล้วเครดิตบูโรก็ยังบันทึกอยู่ว่าคุณยังไม่ได้จ่ายหนี้เขาต้องเข้าใจตรงนี้แต่หลายคนบอกช่างแม่งเหอะ <laughs> อายุความขาดมันทำอะไรกูไม่ได้ก็อยากมีบูโรช่างแม่งไม่สนใจไม่จ่ายเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ะก็หวังว่าจะเข้าใจคำว่าอายุความแล้วนะครับฟังกันให้แม่นๆนะฮะว่ามีแตกต่างอะไรบ้าง2ปี5ปี10ปีนะอ่ะโอเควันนี้ก็พูดซะยืดยาวนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับอ่ะสำหรับนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ดีกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ